<laughs> เห็ดปาดเห็ดปวกใหญ่ จ้ะ ดอกสวยขนาด เห็ดปวกตาบ
อืม แมงกิน
แต่ว่ามื้อเช้านี้มาย่างเลาะเบิ่ง บ่เห็น
เลาะกายเฮ็ดจ้ะ สาวเลาะกายเฮ็ดจ้า บันไดเฮ็ดออกอยู่นี่จ้า
โอ้ย จ้ะหมู่หนึ่งเลย
ในหมู่หนึ่งจ้ะ เห็ดปวกโพนจ้า
โอ้ปวกตาบใหญ่
เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกโพนจ้า พี่น้องจ้า สัตว์ สาวมา อัดน้ำนา น้ำคันเทนาลุเนาะ กระตาหมาน
อ๋อ ดอกใหญ่ขนาด
อลังการ ดอกเดียว บานพึ่งวึ่ง
จริงตะกร้าน้อย ตะกร้าน้อยค่ะตะกร้าน้อยค่ะ
เต็ม